ทำอย่างไรดีถึงว่าให้พ่อได้สวดมนต์นะครับหลวงตา
โอ้ยากนะ คุยกับมนุษย์นะยากนะ
ครับ
มันอยู่ทุกวันนี้ติดวัตถุ ติดวัตถุก็ติดโทรศัพท์ ติดแล้วติดเป็นชั่วโมงเป็นครึ่งวันบางคน
อืม ครับ
จะให้มาสวดมนต์คงยากต้องใช้วิญญาณแถวนั้น ยากแถวนั้น เวลาเราสวดหลวงพ่อท่านบอกให้สวดไปตามวิญญาณ อย่างพ่อแม่เราเนี่ยเราพูดไม่ได้หรอก
ครับ
แต่เหนือพ่อแม่เราคือพ่อของเขา
อ๋อ
ที่อยู่ในโลกของวิญญาณนะ เขาอาจจะอยู่พรหมหรือเทวดาก็ได้เวลาสวดน้อมไปที่โน่น
ครับ
ให้เข้ามาหาลูกก็อีกที ประมาณนั้นแหละ
ก็คือตอนเราสวดให้เราแผ่ให้คนที่เกี่ยวข้องกับพ่อเรา
แปลให้ ถูก
ครับ
ในอดีตถึงปัจจุบัน
ถ้าพูดเองเดี๋ยวอาจจะมีการกระทบกระทั่งกัน
ให้เขาดึงเอง
ครับ
แล้วก็มันเอารูปโพธิสัตว์ โพธิสัตว์หลายองค์นะ หลวงปู่ดูคือโพธิสัตว์ หลวงพ่อปานนี่ก็ต่อจากพระศรีไปกันหลวงพ่อปานก็
ครับ อ๋อ เพราะอย่างเวลาที่เรา เห็นคนใกล้ตัวมีความทุกข์นะครับหลวงตาแล้วเราก็เป็นคนที่สวดมนต์อยู่เราก็อยากจะยื่นสิ่งดีให้เขาคืออยากให้เขาสวดมนต์พอเวลาเราพูดบอกเนี่ยเขาก็จะย้อนกลับมาว่าทำไมต้องสวดสวดแล้วได้อะไรมีประโยชน์อะไรนะครับ
อย่าไปพูด
อย่าเพิ่งพูด
ใช่
ครับ
ถ้าตัวสวดมนต์ไปเรื่อยๆเนี่ยพุทธมนต์มันก็จะอยู่กับใจเรา มัน คืออยู่กับใจเรา
ครับ
ใจเราก็จะดึงพุทธมนต์ พุทธมนต์ก็มาจากไตรสรณาคมทุกบทมาจากไตรสรณาคม จักรพรรดิก็มาจากไตรสรณาคม ใช่ไหมล่ะทีนี้ทุกจิตสว่างสว่าง
ครับ
เวลาคิดไม่ดีก็กลับมาเพราะทุกเป็นนักบวชไง
ครับ
อย่างพวกแม่ชีเนี่ย ง่ายไม่ใช่ยากนะ
อืม
ห่างจากความรู้สึกไม่ดีแค่นั้น พอจะคิดไม่ดีก็กลับมาอยู่กับพระ
ครับ
กลับมากำพระกลับมาสวดทีนี้ไม่นานก็ชินใช่ไหมล่ะ พอชินเนี่ยเวลาไปนั่งใกล้ๆใครเนี่ยเขาจะมีความรู้สึก มันเป็นคลื่นไปที่เขาเขาเห็นเขาจะมีความรู้สึกดี
สัมผัสครับ อืม
เพราะเรานำพลังงานที่ดีมาที่เรา หลวงปู่ท่านสอนหลวงพ่อท่านสอนหลวงตาว่าเองห่างจาก พระไม่ได้หรอก ถ้าเองจะ ปรารถนาเป็นใหญ่
ครับ
เพราะในพระ มีทั้งโลกและธรรม ไม่ต้องไปอ่านหนังสือหลวงตาไม่ได้อ่านนะ สวดมนต์ตั้งแต่เจอท่านอายุ29ถึง80เนี่ย
ครับ ก็คือช่วยโดยที่เราไม่ต้องพูด
ใช่
ช่วยทางใจ
พอเขามีความรู้สึกอยู่กับตู้บ่อยๆนะเขาถามแล้ว
ครับ
เขาจะถามเอง
เขาถามเอง ดีกว่าเราไปพูดบอกเขาก่อน
ใช่ ถูกเขาถามว่าเอ๊ะอยู่กับ นึกถึงตู้เมื่อไหร่เนี่ยรู้สึกขึ้นมันดีอ่ะ
ครับ จริงๆไม่ใช่คลื่นเราแต่เป็นคลื่นที่เรานำมา
ไม่ ถูก
ครับ
เรามีรูปมีนามนะฮะเราเนี่ย สามารถจะนำคลื่นทั้งดีไม่ดีมาที่เรา
อ๋อ
มันเป็นเส้นผมบางภูเขาอะ
ครับ
อย่างพวกแม่ชีอย่างนักปฏิบัติธรรมอย่างพระเนี่ย หลวงพ่อท่านบอกแค่นั่งสวดมนต์นี่แหละท่านบอก
แค่นั่งสวดมนต์
ใช้เวลาหน่อย ถ้าเกิดชินแล้วเนี่ยมันก็จะทำเอง
ครับ
มันจะห่างจากความรู้สึกที่มีทั้งหมดแหละ มันก็สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญมันก็วนเวียนวนเวียนแถวเนี้ย เพราะเราแก่ลงทุกวันไง
ครับ
สมัยหลวงตาเด็ก คนแก่ทำไมสวดมนต์ก่อนนอน เขาสวดทำไมอ่ะเขาสวดจนตัวตายไง ในยุคโบราณมันไม่มีวัตถุเจริญพอเมื่อเขาก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นอน เขานอนไปเขาสวดทุกวัน เขาก็ฝันเห็นพระ
ครับ
ใช่ไหมล่ะคือวนเวียนอยู่กับพระอยู่ก่อนที่จะนอน ตอนเช้าเขาก็ไหว้พระสวดมนต์ เวลาตายเขาไปไหนอ่ะ
ก็อยู่กับพระ
เขาก็ไปกับพระ
ครับ
มันก็ปิดอบายภูมิอยู่แล้ว
เพราะทุกวันนี้เราห่างจากพระนะครับ
ถูก
ตื่นเช้าก็ต้องจับโทรศัพท์
ไม่ห่างอย่างเดียวด่าพระอีกอ่ะบางคนนะ
อ๋อ ครับ
ไม่เข้าใจไง
ครับ อย่างเวลาเราเห็นคนที่ ทำแบบนี้ครับหลวงตาที่ทำพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่เหมาะสมนะครับ แล้วใจเรามันก็เป็นเดือดเป็นร้อนเป็นทุกข์แทนนะครับหลวงตา
โอ้มันไม่ใช่เรื่องของเรานะ
ครับ
ถ้าจะเปลี่ยนเขาจริงๆเนี่ย พยายามน้อมพลังงาน จักรพรรดิหลวงปู่ ตามที่เราไปที่เขา
ครับ
ลองดิ
ลอง
ญาติเราที่มัน เกเรเล่ก็ตามเนี่ย
ครับ
มันมีเข้าวัดหรือมันไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยแผ่มันบ่อยๆตอนที่สวดนี่แหละ
แม้แต่ลูกก็ตามใครก็ตาม
แผ่บ่อยๆ